อันนี้เป็นโรงหมอเก่าสมัยสงครามฝรั่งเศส น่าจะถูกทำลายในช่วงสงครามอินโดจีน เดี๋ยวท่านผู้ชมไปเบิ่งว่ามีประวัติความเป็นมาจั่งใดเนาะโรงหมอนี่ ช่วงปีพันเก้าร้อยห้าสิบสามนี่โรงหมอแห่งนี้ได้ได้ถูกทำลายจากสงคราม เอาสบายดีท่านผู้ชมเนาะ พบกันตอนเที่ยงวันที่ สิบสาม เดือนมังกรปี สองพันสิบสาม เนาะ ที่ว่า อี พี นี้หลังจากถ่ายทำสถานที่ต่างๆในเมืองคูนแล้วก็เราได้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อ่าเป็นโบราณสถานที่ว่าเป็นโรงหมอเก่านะท่านผู้ชม ที่ว่าตามข้อมูลที่ทางทีมงานเราได้ยินมานะอันนี้คือเป็นโรงหมอเก่าตั้งแต่ยุคสงครามฝรั่งเศสพู้นแหล้วเนาะท่านผู้ชม แต่ว่ามาฮอดตอนนี้น่ะมันก็ได้อ่าเพพังลงแล้วเนาะก็เหลือเพียงบางส่วนเท่านั้นเนาะท่านผู้ชมที่ว่า อี พี นี้เราสิมาเบิ่งอ่าโรงหมอเก่าสมัยฝรั่งกันเนาะท่านผู้ชมก็สถานที่ก็ตั้งอยู่เมืองคูนแขวงเชียงขวาง ไปรับชมพร้อมๆกันนะท่านผู้ชม แต่ว่าสถานที่ก็ตั้งอยู่หน้าสำนักงานปกครองเมืองคูนท่านผู้ชม เดี๋ยวเราสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศทางภายในนะท่านผู้ชม อันนี้เป็นโรงหมอเก่าสมัยสงครามฝรั่งเศสถือว่ายุคล่าอาณานิคมฝรั่งถือว่าในสมัยก่อนถือว่าลาวนี่เป็นเมืองขึ้นของล่าเมืองขึ้นฝรั่งเนาะบรรยากาศค่อนข้างเงียบสงบวังเวงพอสมควรเนาะท่านผู้ชมมาเบิ่งบ้านเรือนแบบฝรั่งกันว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะมื้อนี้เดี๋ยวท่านผู้ชม ถือว่าโรงหมอนี่ถือว่าเป็นโรงหมอที่มีระเบียงนี่เนาะ อันนี้เป็นสิ่งก่อสร้างอ่ายุคล่าเมืองขึ้นฝรั่งเศส ที่เข้ามาปกครองลาว น่าจะถูกทำลายในช่วงสงครามอินโดจีน เบิ่งจากสภาพแล้วเนาะท่านผู้ชมน่าจะถึกอันนี้น่าจะเป็นรอยลูกปืนสมัยล่าอาณานิคมฝรั่งเศสถูกทำลายแล้วเนาะปัจจุบันเพิ่นก็มาสร้างสำนักงานปกครองเมืองอยู่นี่เลยอันนี้เป็นบันไดทางขึ้น ท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งอ่าห้องหมอนี่จะมีเป็นอุโมงค์ใต้ดิน เดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่งอุโมงค์กันท่านผู้ชมถือว่าสถานที่ก็มาได้เนาะเมืองคูนแขวงเชียงขวางอันนี้เป็นห้องใต้ดินเนาะน่าจะเป็นห้องลับเพิ่นเนาะเพราะว่าสมัยนั้นมีสงครามศึกสงครามเพิ่นก็รักษาคนเจ็บเดี๋ยวเราสิพาท่านผู้ชมย่างอ้อมไปทางด้านหลังไปเบิ่งว่ามีประวัติความเป็นมาจั่งใดเนาะโรงหมอนี่เดี๋ยวเพิ่นมีป้ายติดอยู่ถือว่าโรงหมอแห่งนี้ถือว่ามีมีทางขึ้นอยู่สองทางนะท่านผู้ชมทางด้านหน้าแล้วก็มีทางทางด้านข้างอีกเดี๋ยวเราจะไปอ่านเบิ่งประวัติความเป็นมาของถือว่าอาคารแห่งนี้นี่ถูกสร้างขึ้นในสมัยเมืองพวนได้ถูกอ่าล่าเมืองขึ้นฝรั่งมาปกครองอาคารหลังนี้ได้ถูกนำใช้เป็นห้องการและที่พักอาศัยในระยะของสงครามอินโดจีนครั้งที่หนึ่งการทิ้มระเบิดได้ทำลายอาคารในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม อาคารที่ถูกทำลายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เนาะท่านผู้ชม เบิ่งรูปเอา แต่ว่าในรูปนี้เป็นการการจัดส่งเสบียงอาหารใน ขณะที่เครื่องบินอยู่เทิง เมือง แขวงเชียงขวางปี พันเก้าร้อยห้าสิบสาม โอ้ถือว่าโรงหมอนี่นี่ในในอดีตนี่ เป็นโรงหมอใหญ่เด้เนาะท่านผู้ชม มีหลังคามีหยังข้างในเนาะ อันนี้บันไดทางขึ้นด้านที่สองนะท่านผู้ชม โอ้ถือว่ามีบันไดทางขึ้นสามทางท่านผู้ชม เนาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางด้านนี้บ้างเนาะ ถือว่า เป็นโรงหมอที่ สร้างขึ้นสมัยฝรั่งปกครอง หรือว่าใช้เป็นสำนักงานในสมัยนั้นเนาะ แต่ว่าช่วงปี พันเก้าร้อยห้าสิบสาม นี่ โรงหมอแห่งนี้ได้ได้ถูกทำลายจากสงคราม อินโดจีน ถือว่าโรงหมอแห่งนี้เนี่ยมีมีสามห้องท่านผู้ชม สามห้องใหญ่ๆเนาะทางด้านเทิงทางด้านลุ่มก็น่าจะมีแบบ เป็นอุโมงค์อีกต่างหาก เดี๋ยวสุดท้ายท่านผู้ชมเบิ่ง บรรยากาศโดยรอบของโรงหมอแห่งนี้เต็ม ถือว่าปัจจุบันนี้เพิ่นก็เปิดให้คนเข้ามา เที่ยวชมได้เนาะท่านผู้ชม ถือว่าใกล้ๆกันกับ อ่าธาตุฝุ่นแล้วก็ธาตุจอมเพชร แล้วก็วัดเพียวัดก็อยู่ใกล้ๆกันกับสถานที่แห่งนี้เนาะท่านผู้ชม ถือว่าบันไดทางขึ้นเนี่ยมีสามทาง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางด้านนี้ต่อ เบิ่ง สงครามทำลายทุกอย่างเนาะท่านผู้ชม ถือว่าเป็นอาคาร ที่ใหญ่ในสมัยก่อนที่เราเบิ่งจากรูป แต่ปัจจุบันก็เหลือเพียงร่องรอย ก็ถือว่ายังมีห้องใต้ดินอีกเนาะท่านผู้ชม นี่ สมัยนั้นก็น่าจะมีปูนซีเมนต์แล้วเนาะ ท่านผู้ชมมา ตัวอาคารนี่ตั้งอยู่เทิงจอมภูเนาะแต่ว่า ติดกับ แคมทางเลย ทางใหญ่เลยเนาะ ท่านผู้ชมสามารถมาเที่ยวชมได้ สำนักงานปกครองเมืองคูนอ่าแขวงเชียงขวางเนาะท่านผู้ชม อันนั้นน่าจะเป็นต้นแปลก แต่ว่าท่านผู้ชมหลังจากที่มาเที่ยว อ่าเชียงขวางทุ่งไหหินเที่ยวอันธาตุฝุ่นแล้วก็ อย่าลืมแวะมาเบิ่งโรงหมอเก่าสมัยฝรั่งเศสครับ บันไดทางขึ้นจะมีอยู่ สามทาง ก่อนกลับสิถ่ายท่านผู้ชมเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งท่านผู้ชม ปัจจุบันนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วเนาะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวของแขวงเชียงขวาง เพิ่นบ่ได้เก็บปี้เข้าชมเนาะ ท่านผู้ชมมาเบิ่งมาชมก็ สามารถเข้ามาได้เลยเนาะ โอเคท่านผู้ชมสำหรับอ่าคลิปการมาเยี่ยมชม โรงหมอเก่าสมัยฝรั่งเศสใน ของเมืองคูนนี่ก็ถือว่า จบไปเพียงเท่านี้เนาะท่านผู้ชมถือว่าท่านผู้ชมยังมาลิ้นมาเที่ยวก็สามารถมาได้เนาะ ที่เมืองคูนสถานที่ก็อยู่ใกล้ๆกับอ่าธาตุฝุ่นถือว่า อยู่จุดใจกลางเมืองคูนเลยเนาะท่านผู้ชมก็สามารถถามประชาชนเพิ่นได้เนาะอันนี้เป็น อ่าโรงหมอในสมัยฝรั่งเศส ปกครองลาวเพราะว่าแต่ก่อนในลาวเป็นหัวเมืองขึ้นของฝรั่งเศส อันนี้ก็ตัวนี้ก็ใช้เป็น สำนักงานประมาณ สำนักงานเก่า แต่ว่าถูกเรือบินมาทิ่มระเบิดแล้วก็ถูกทำลายในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ถือว่าเป็นสงครามอินโดจีน ถือว่าเป็นสงครามที่ ดุเดือดเนาะ จังใดก็ตามเนาะฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทางช่องวิถีชนบท เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าเนาะขอขอบใจ